วันนี้นะครับผมก็จะหนีมาเที่ยวตรงที่ตราดนะครับ เป็นสถานที่ใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ใหม่เลย ว่าจะมาหนีมาตกปลาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่น้ำมันแดงมากจริงๆครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ แห่งใหม่นะครับเขาเพิ่งสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ รถยังจอดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าบอกเลยนะครับว่าสวยสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ที่จังหวัดตราดเนาะอำเภออะไรนะหนองบอนนะ แต่ว่าเลยมานี่ตำบลหนองบอนเนาะนะพอดีไปซื้อของเข้าไซต์กันแล้วผ่านมา
ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่
โอ้โหอนาคตตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ มาท่องเที่ยวตกปลาถ่ายรูปผ่านมาเนี่ย ถ้าเขาทำดีๆนี่สวยนะครับ ได้ที่ได้แหล่งอีกแหล่งหนึ่งแล้วนะครับ เขายังทำไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยได้แหล่งอีกแหล่งแล้วนะเดี๋ยวพาไป โอ้โหตอนวันนี้ฝนมันตกบ่อยนะครับ น้ำก็เลยค่อนข้างจะนับเป็นน้ำแดงเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ขุดใหม่นะครับ ถามจากชาวบ้านนะครับ ก็เพิ่งขุดไม่เสร็จไม่นานนะครับ ดูจากสภาพก็น่าจะเป็นจริงนะครับนาๆว่าตกปลาอะไรดีครับแบบนี้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แนะนำหน่อย